โอเคกับสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับช่อง Firefly วันนี้เรายังเล่นเกมนี้กันต่อนะ Red Dead Redemption online วันนี้ มี patch ใหม่ภารกิจใหม่เข้ามาก็คือ Call of Arms พอดีวันนี้ไปเล่นกับเพื่อนๆ โอ้โหมันมากเลยครับ ตีนี้เป็นอะไรที่โหดมากครับ โอเคครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่า แต่ก่อนหน้านั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ โอเคครับ ไปรับชมกันได้เลย Let's go
หรือตรงนั้นก็ได้เออแล้วแต่
มา Let's go
แล้วก็ขึ้นตึกสูงที่สุดเอิร์ธจะเห็นสองทาง
พร้อมแล้วมาได้เลย
ไปดูที่ NPC มันหลบยังไงวะมันหลบหรือเปล่าวะ เฮ้ยไอ้เหี้ย NPC มีค้างตรงนี้ตัวหนึ่ง
เก็บไว้พี่ไอตัวค้างอะเก็บไว้
เก็บไว้ก่อน
ถึงเวลาฮิวได้ฮิวง่ายๆน้อยอยู่
ไม่มีเวลาเยอะ
ลงมาแล้วหนึ่งตัว เฮ้ยทำไมของผมมันดีเลย์วะ เอ๊ะ
โอเค
ไปอย่างเดียวแหละเวลาปืนกลมามันโถมยิงไง
บุกยังมีสตอรี่ ฝั่งนู้น หนึ่งนัด ตรงไหนก่อน ซ้ายหรือขวา ไม่เห็นแล้ว นั้น ไหนอีกนู่น นี่ ไหนอีกนู่น นี่ โอเค ตรงนี้ อุ้ยแม่นแม่นแม่น เข้ามาแล้วในเมืองคนหนึ่ง โอเคเคลียร์
มอด
ได้ยิงกันบ้างยังวะเนี่ยเห็นยืน
นี่เว็บอะไรแล้วเนี่ย
มาแล้วสี่
โอเควิ่งยิงมั่งดีกว่า
เวฟเจ็ดพี่ค่อยลง
อ่ะ ทำไมมีแต่กระสุนพิสตอลวะ
โอ้แล้วหมอกลง หมอกลงอย่างเยอะ ไผ่เป็นไผ่วะเนี่ย นั่นแน่รถม้าว่ะ ล่วงหนึ่ง เฮ้ย
เข้ามาข้างในได้หนึ่งคน
ออกลงวะ นี่ไง
ไม่ชอบเลย
อยู่ใต้ตีน
โอเคขึ้นมาละ
เอะวันนี้ผมดีเลย์สุดๆไปเลย
ไปที่เซิร์ฟด้วยหรือเปล่า
ผมรู้สึกว่าผมยิงไปกดแล้วประมาณ 0.0.6 วิอะมันถึงจะยิงให้ผมอะ เฮ้ย
ลงล่างแล้ว
ร้อย โอ้ยลุงจะตายเอานะลุง ยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้
หมอกลงว่ะเล่นที่สูงไม่เหมาะละ
มองอะไรไม่เห็นเลย จะซวยกันรถม้าบอทมันไม่ได้เห็นอย่างเราอะ
เอ้ยมองอะไรไม่เห็นแล้ววะ
ลงมาเหอะ
ลงล่างละ
อย่าไปย่อท้อ
เฮ้ยม้า
เอ้ยพวกเข้ากลางเมืองมาก็เกลี้ยงนะเนี่ยไอ้
อืม
กลางเมืองมันเก็บเกลี้ยงเหมือนกัน
โอ้ยไอ้เหี้ยตาย
ใจเย็น เดี๋ยวผมไปเคลียร์ทางเอิร์ธฮะอุดทางเอิร์ธฮะ
เก็บไดนาไมต์ก่อน
เป็นธนูระเบิดรอไว้แล้วกัน เคลียร์รถ
เว็บเอาเว้ย
รถมาละ
ใกล้ความจริงละ
หนึ่งคัน โอ้ไม่ระเบิดว่ะ
สองขั้นเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
หนึ่งคันเคลียร์
ข้างหน้านี้ก็น่าจะเคลียร์ เคลียร์ปะวะ เคลียร์สิวะ
ได้มาแล้ว
เรียบร้อย
เชี่ย
เรียบร้อย
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีอีกนะถ้าจำไม่ผิด
โอ้ยสไน
เว็บ9เนี่ยเล่นกองกองกันก่อนพี่ให้มันเข้ามาเลย ผมว่านะ
อุ้ยอุ้ย
มา
เข้ามาดิ
เคลียร์
แหลมแหลมไปไม่ได้เลยไอ้ พี่คุบครบครบให้หน่อย
โอ้ยสไน
โอเคสไนล่วงแล้วสไนล่วง
โอเคเยี่ยม
อ้วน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 เกาะอ้วนเกาะ
อ่ะเดี๋ยวผมเคลียร์สองตัวนี้แป๊บนึง
มันขึ้นข้างบนว่ะ
เดี๋ยวมาก็ลง
ไม่เออดีดีให้มันขึ้นบนขึ้นไป สอยง่ายขึ้นบนอะ ระวังระวังตรงไหนอ้วนอ้วนเกาะอ้วนเกาะ
เอานี่ไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยสัตว์อืม
อ้วนไอ้อ้วน
อืมอืมอืม
อืม
เฮ้ยอย่ายิงกูอย่ายิงไม่เอาไม่เอาหนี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 
อุ้ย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 
ยิงให้ละ วิ่งก่อนวิ่งก่อนจุกก่อน อ้วนมา ไอ้เหี้ยจะวางตรงพื้นทำไมวะ
โอ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนละไอ้อ้วนข้างหลังนี่ก็มี
โอ๊ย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  โดนอ้วนหลังยิง
หลังหลังมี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 ไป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 หนีก่อนหนีก่อน รอรอรอไอ้อ้วนรอไอ้อ้วน
ตาย เฮ้ยผมจะตายโอ๊ย
เข้าซอยเข้าซอยเข้าซอยปั๊มเข้าซอยปั๊ม
อ้วนแตกแล้วอ้วนแตกแล้ว ปั๊มเลือดด้วยปั๊มเลือดปั๊มเลือดแป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเคปั๊มละปั๊มละปั๊มละ
ไอ้ กลับมาละผมกลับมาแล้ว
ข้างบนเหรออาจารย์
อย่างเหนื่อยเลย
ขึ้นบนปล่อยมัน โอเคเหลือแต่ข้างบนนะเหลือแต่ข้างบนนะ
ธนู
ไอ้ข้างหลังนะนี่น่าจะนี่ไงเจอละสไน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหี้ย อืม มึงทำให้กูดูแย่มานี่ดิ
นี่ไง
ออกมา ไปไหนล่ะล่วงไปดิ
28ตัวทุกคน กัดฟันไว้เช็คเลือดดูเยอะเช็คเลือดบ่อยๆเช็คเลือดบ่อยๆ
อุ้ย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  โอ้ย คือโดนจุกหนึ่งต้องอย่าคาอย่าเป็นผู้กล้ายืน
เอ้ยเอ้ยรถมา
อีกแล้ว มา อยู่ไหนโอเค
อุ้ยโดนแล้วผมไอ้เชี่ยอย่าแอนิเมชันไอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตายเพราะแอนิเมชัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วิ่งอ้อมว่ะ
เฉย
อุ้ย
ถ้าออมต้องหลบ
เอาหลบหลบไปก่อนรถมา เอาคนก่อน
ไว้ที่หลังไว้ที่หลัง
อืม สายออกมาคนหนึ่ง
เด็ดไอจะหมดแล้วกินยาก่อน
รถม้าเหรอ เดี๋ยวขึ้นที่สูงก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โดนม้าตายแล้ว
โอเค
กลางเมือง
ไปละไปละไปละลงมาไปละ
โอ้โหเวฟ10ระทึกน่าดู อยู่ข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยตอนเนี้ยเก็บกล่องกระสุนก่อนเลยเนี่ยเก็บได้เก็บเลยเพราะว่า
บนเหรอ
เดี๋ยวจะรีใช่ไหม
มันจะเออมันจะ restore ทุก wave
โอเค
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย ยิงไปแล้วก็เหลือไว้สักตัวหนึ่งก็ได้ อันนี้11ตัวนี่ยังยิงได้อยู่ เอ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ข้างบนหมดเลย
อ๋อเหรอ อยู่บนยิงง่าย โอเคเห็นละ อุ้ยอุ้ยยิงตอนปีน ไอ้พวกเหี้ยนี่เลวจริง
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ยิงตอนปีน
เออ
ติดแอนิเมชันนะโดนยิงโคตรเจ็บเลย
แล้วมีโอกาสตายสูงที่สุดเลยนะ
ใช่
7ตัว
กลางเมืองทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ สวย เหลือสักตัวสองตัวแล้วก็หยุดก่อนนะวิ่งเก็บของเก็บอะไรกันก่อน เอ อันนี้อยู่นี่ ล้มไป ตาย
ธนู
อ๋อสไนเจอละ
เดี๋ยวธนูระเบิดแป๊บนึง ต้องการธนูมากๆตอนนี้ มันไม่มีคนเข้าทางลาดหลังด้วยมั้ย โอเค
ระเบิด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 กลางถนน
เคลียร์รถม้าก่อนเลย
หรือถ้ามันวิ่งอ้อมๆก็ยังไม่เคลียร์นะ
อุ้ยโคตรแรง
เออโจโจเข้ามาโจเข้ามาโจเข้ามา
ตึบ อุ้ยสไนเยอะมากสไนเยอะมาก วิ่งไปไหนก็ตรึบตรึบ
โจเข้ามา ซอยเล็กซอยน้อย สันในเหรอสัตว์หายไปดิ
หรือว่าเราจะตั้งป้อมตรงนี้เนี่ย มันน่าจะเข้าทุกทางยกเว้นด้านหลังเราเป็นมากที่สุด ไอเชี่ยรถมามันนิ่งไปตรงไหนวะเนี่ย
กลางเมืองกลางเมือง
เห็นแล้ว ยิงอยู่ยิงอยู่ เข้ามาเรื่อยๆ เย้ เคตรงนี้ก็ดีว่ะสี่ห้าตัวแล้วเนี่ย ยืนโง่ๆแลกได้เลยอ่ะ
หลังไม่ค่อยมาหลังไม่ค่อยมาด้วย ไอ้อ้วน
ไหนว่าไหน
อุ้ยเอ้ยธนูระเบิด2 ดอกเองไอ้อ้วนเคลียร์ละ
มีอีกปะ
เดี๋ยวขึ้นไปเก็บธนูระเบิดแป๊บ
ไอ้เหี้ยเสียวขวาว่ะต้องดู minimap
รถมารถมา
60ตัวสุดท้ายอึดใจไว้พลทหาร ไอ้เชี่ยจะล่วง
โอ้ยทางนี้เก็บได้เยอะได้เยอะได้เยอะ เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวิ่งมา เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
ไอ้อ้วนเหรอ
โอ้ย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 มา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 
ไหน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 เคลียร์ให้เคลียร์ให้เคลียร์ให้
ตายมันจะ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 ตาย น่าจะตายแล้วล่ะมั้ง
เดี๋ยวรถมาเหรอ
อีกหน่อยอีกหน่อย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ไอ้อ้วนเหลือติ่งเดียว ไอ้อ้วนตาย
ข้างหลังข้างหลัง
รถม้าแตกแล้ว
อ้วนออกจากมือคน
ไอ้อ้วนเหรอ
เปล่าอ้วนอ้วนไปถึงแฟนกู
หลังมึงไอ้อ้วน
โอ้ย
เรียบร้อยเคลียร์ ไอ้อ้วนอีกตัวเดี๋ยวบ้างนึงนะ ไอ้เชี่ยระเบิดหมด
ทางนี้เก็บสองทางนี้เก็บสองได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ยดีว่ะดีว่ะ โอเค
โอ้โหเจ็บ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 
รถม้ามารถม้ามา ยิงแต่ไกลแล้วนะ
ธนูหมดเดี๋ยวผมขอไปเติมธนูข้างบนแป๊บนึง
ระเบิดระเบิดระเบิด โอเคมี snipe มี snipe
อุ้ยอุ้ย
ไหวไหมพี่ไหวไหมพี่รถมาสองคันเลย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว
ระเบิดหนึ่ง
เฮีย
ระเบิดสองรถมาเคลียร์
สามสี่สามสี่ตัวสามสี่ตัว
โอเค
ใจเย็นใจเย็นสวยใจลึกๆสวย
ข้างในป้อมปืนในป้อมปืนเคลียร์แล้ว
สวยใจลึกๆสวยใจลึก เล่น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 ค่อยๆเล่น
ป้อมปืนเคลียร์แล้วนะ
โอเค
รถมาเคลียร์ให้ละ
พี่กลับไปได้ปะป้อมปืนได้ปะ
ได้กลับได้แล้วผมเคลียร์รถมาแล้ว
เฮ้ยล่วงไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายปั๊ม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 ไม่ตายไม่ตาย
รถมันพัง
เหี้ยต่อหน้าต่อตา
กูนึกว่าใครโรยผักชียัดแม่
เอานะเอานะ
เอาพี่มา
มีไหนอีกมีไหนอีก ไอ้ที่นี่อยู่ไหนวะ
เยี่ยม21ตัวสุดท้ายกั้นใจไว้ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปเอาธนูแป๊บ
มันอยู่บนหลังคาตัวหนึ่งปะ
อ่ะฮะกำลังปีน
ยิงไม่โดน พี่ยิงไม่ได้ปะ
เดี๋ยวขึ้นไปฮะ
ตรงไหนพี่
เออบนหลังคานี่นี่นี่ตึกนี้ตึกนี้ อ้าวโอ้โห NPC ของเราเอง แหม
โอเค
ทำไมพวกมึงนี่ยิงตายยากตายเย็นกันจังวะ
เอ้ยเออ <laughs> เกือบล่วงไปโจ๊กแล้ว
ออกมาล่อมาทางนี้ได้นะโจ๊ก
แป๊บหนึ่งผมลงไม่ได้ ผมขึ้นมาเอาธนู
โอเคไม่ต้องลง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  แต่จะบอกว่าไม่ฆ่ายากนะ
ถ้าลงตอนนี้ล่วงแน่เลย
16ตัวสุดท้ายโจ๊ก
ลงมาละ
ลงมาลงมาค่อยๆลงค่อยๆลง15ตัว อยู่ในซอยตัวหนึ่งอยู่ในซอยตัวหนึ่ง ตะล่อมเก็บทีละตัวเลย พี่ว่าไม่น่าจะมีอะไรไอ้นี่มากไปกว่านี้ละ
โจ๊ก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 อย่าแหลมโจ๊กอย่าแหลมสไน
อุ้ยสไน เดี๋ยวเคลียร์ให้
อย่าแหลมอย่าแหลมสไนเยอะสไนเยอะ
เดี๋ยวใช้เดดไอเคลียร์
ออกมาดิ13ตัวน้อง มาแล้วมาในเมืองมาในเมืองหนึ่งมาในเมืองหนึ่ง
โอเคผมตามกลับไปเดี๋ยวผมตามกลับไป
โอ้ยเหี้ยข้างหลังมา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  ไอ้เหี้ยตายตายเหลือ9ตัวโอเค อ่ะยิงทันหมด
สไนด้านนี้สไนด้านนี้เคลียร์ละ
โอเคผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ยไม่มีใครตายอ่ะ
เก็บให้หมดเลยมัน
ซิทคอมชิบหาย
มีตัวอยู่บนตึกอยู่
โอเค
ลงมาซิ
มันไม่ลงก็ช่างแม่งเอาสไนซูมไกลๆยิงหน้าแม่ง โอเคตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ เดี๋ยวพี่ขอไปหา
เหลือแต่สไนละ
สไนเออขอไปหาสไนก่อน อยู่ไหนอ๋อเห็นละหนึ่งตัว
ปั๊มเลือดแป๊บ
ปุ้ง หายหนึ่ง
นี่เวฟเท่าไหร่เนี่ย
10
มาให้ชื่นใจหน่อยสิ
หายสองตัวสุดท้าย ไหนวะ
นี่ตรงผม
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
สวัสด
ที่บ้านที่บ้านอยู่บนบ้านตัวหนึ่ง
ี
หมด
สวย
โอ้ย
ว้าว
โคตรเหนื่อย
คิว123ตายหนึ่ง
สองร้อย 200เลยอะ201ผม
โจ๊กสายบู๊ไงโจ๊กสายวิ่งเข้าอัด
โอ้ สไนธนูระเบิดนี่โคตรจำเป็นเลยอะเพราะว่าไอตัวเกาะแม่งแบบ
ใช่